วิธีการดีลวิธีการรับมือกับล้งทำยังไงให้เราอะชนะทุกครั้งดีลแค่ไหนยังไงก็ได้ตามใจเราอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะพูดว่า
ถ้าว่ามันไม่แก่ผมไม่เปิดสวนไม่ต้องมาครับ ผมบอกเลยว่าผมเปิดสวนขายมาปีที่แล้วก็ทั้งปีไม่รู้กี่สวนหยิบแค่หญ้าออก ราคาเดียวครับคำว่าหยิบแล้ว
อันนี้ของจริงอันนี้ของจริงที่เขาไม่บอกว่าขว้างหนามเอาหญ้าออก
อันนี้คือของจริงพูดได้เลยเนี่ยคำว่าหยิบหญ้าออกเนี่ย คือทุกลูกหยิบแค่หญ้าเนี่ยทิ้งอย่างเดียวนอกนั้นช่างหมดราคาเดียว
ที่เฮียกล้าพูดขนาดเนี้ยเป็นเพราะว่าสวนนี้เขาเน้นทำระบบ ABC ค่ะ ก็คือการตัดแต่งลูกบิดเบี้ยวทิ้งไป ให้เหลือแต่ลูกสวยๆ อย่างตอนเนี้ยเฮียกำลังสาธิตวิธีการแต่งลูกบนต้นอยู่ค่ะ
ค่ะ
สังเกตดูได้เลยครับว่าถามว่าถ้าเกิดว่าลูกมันลูกไหนมันงอเราก็ชัก นี่มันไม่ถึงเนี่ยลูกเนี้ยผมก็ต้องออกหมด
อ่า
อย่างผมเนี่ยตอนนี้มันยังไม่มีถึงเวลาอย่างเงี้ยเราก็ชักได้เลย
อ่า
ไม่ต้องไปเสียดายมันนะบางอย่าคิดว่ากิ่งนี้ไม่มีลูกเลย เนี่ย
110 บาท
แล้วก็ชักได้เลยแล้วกำลังทั้งหมดมันก็จะไปส่งพวกนี้ครับ ทางการทำระบบ AB เนาะ ABC เนี่ยเพราะเดี๋ยวเวลานั้นปั๊บเดี๋ยวมันก็จะโอเคเองมัน
ค่ะ
บางคนคือไม่รู้นะคือบางคนเสียดาย ถูกไหมเสียดายแล้วก็ไม่กล้าแต่งพอไม่กล้าแต่งปั๊บทุเรียนมันจะมีเวลาเบ่งของมันลูก
ค่ะ
พวกนั้นก็จะเป็นลูกหัวลิงมั่งอะไรมั่งเวลาถึงว่าแต่ไม่ได้ไซส์
ค่ะ
มันก็ขายตามตลาดได้เหมือนกัน แต่ถามถ้าเราจะทำแบบส่งออกจริงๆอ่ะมันต้อง ABC ถูกไหมแล้วลงเข้ามาแล้วเนี่ย บางสิ่งบางอย่างกันเจ้าของลงมาดู เขาก็จะโอเคการตัดสินใจมันก็ง่ายขึ้น แต่อย่างน้อยๆของเราต้องโอเคด้วยนะถ้าของเราไม่โอเคเนี่ยบางสิ่งบางอย่างเราไปเรียกราคามันก็ไปไม่รอด ของเราต้องมีคุณภาพใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
วันที่ก็สำคัญ ทุเรียนจริงๆแล้วอ่ะกำหนดของเขาจริงๆ120วันเนี่ยแก่ทุกลูกอยู่แล้วคือถ้าเป็นแบบนี้ได้นะชาวสวนถ้าเกิดทำแบบนี้ได้รับรอง ได้กินของอร่อยแน่เนาะถ้าถามว่าบางทีเอา100 วันคุณตัดกันแล้วเนี่ยคุณก็รู้ว่าของคุณไปไม่ได้เนื้อไม่ดีครับแล้วถามคุณจะไปตัดเพื่ออะไรกันนะ
ค่ะ
มันอยู่ที่จิตสำนึกของแต่ละคนนะในความคิดส่วนตัวผมนะแต่อย่างผมเองอย่างสวนผมสวนที่ว่าทำอยู่กับด็อกเตอร์เนี่ย ถ้าของผมไม่แก่ผมไม่เปิดสวน
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าแก่ไม่แก่แล้วเวลาประเมินเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยคะ
ก็ถามว่าแก่ไม่แก่เนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าทุเรียนเราเนี่ยบานดอกสุดท้ายวันไหนครับ
อ่ะนับดอกสุดท้ายไม่ใช่นับดอกแรกใช่ไหม
ใช่ดอกสุดท้าย ไม่ใช่นับดอกแรกนะนับดอกสุดท้ายวันสุดท้ายที่ดอกบานสุดท้าย
ค่ะ
แล้วนับจากนั้นไป120วัน
ค่ะ
ก็ดอกพอรับ120วันเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่า120วันของทุเรียนเนี่ยมันแก่แน่ๆ
ค่ะ
และถามว่าไอ้ที่ว่าบานมาก่อนนั้นมันจะไม่แก่ได้ยังไง
ก็แก่แก่ <laughs> ก็แก่ยิ่งกว่า
ถามว่ามันก็แก่บวกขึ้นไปอีกไอ้คำว่าเนื้อหนึ่งอ่ะมันจะหนึ่งบวกขึ้นไปเรื่อยๆเลย
ถูก ค่ะเพราะฉะนั้นเวลาที่แบบลงมาเหมาสวนเขาก็จะรู้สึกว่าแปลงเนี้ยเบสใหญ่ก็คือเนื้อหนึ่ง
ครับ
เพราะว่าเรานับ รุ่นสุดท้ายยังไงก็น้อยกว่าเพื่อน
ใช่บางคนเจ้าของสวนบางทีบอก วันที่ไม่ถึงคุณบอกถึงก็ได้แต่ความจริงทุเรียนก็บ่งบอกอีกว่ามันไม่ได้
อ่า
ถ้าถูกไหม
ถูกต้องถูกต้องแล้วถ้าเกิดว่าเวลามีสายตัดหรือล้งอะไรมาเหมาอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาบอกว่า เนื้อเนี้ยผมไปได้กรีดดูแล้วอ่ะคือเราเป็นชาวสวนรู้สึกเออมันอาจจะติดเบียดติดอะไรนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเฮียมองว่ายังไงคะถ้ามีล้งมาพูดแบบเนี้ยค่ะ
ผมถึงบอกว่าสวนผมเนี่ยหรือสวนด็อกเตอร์ที่ทำอยู่ด้วยกันทั้งหมดเนี่ย ขึ้นชื่อว่าถ้าว่ามันไม่แก่ผมไม่เปิดสวน
ค่ะ อืมอืม
ผมพร้อมว่าเขารู้นะผมรู้ว่าทุเรียนผมแก่วันไหนผมถึงจะเปิดสวนให้เข้าชม
อืม ไม่ต้องมา
ไม่ต้องมาครับ
<chuckles>
อย่างทุกวันเนี้ยมีแต่คนโทรมาหาผมเนี่ย หรือโทรมาหาด็อกเตอร์ก็แล้วแต่เนี่ยเฮียเปิดสวนหรือยังเฮียมีของจำนวนไหมจะตัดหรือยัง
ค่ะ ค่ะ
ผมก็บอกชัดเจนว่าตอนเนี้ยผมเปิดของผมนะจะเปิดสวนวันที่
อืม
20 เมษายน
ค่ะ
คุณชัดเจนนะวันที่ 20 เมษายนจนถึงวันที่
ค่ะ
5 พฤษภาหรือว่าวันที่ 10 พฤษภาของผมไงๆหมดแน่ๆ
ค่ะ อืม
แล้ววันที่ 20 เมษายนผมตัดได้ไหมได้ครับเพราะทุเรียนผมบานก่อนนะแล้ว
มั่นใจมากๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าควีนโอ๋จะสรุปว่าวิธีการดีลวิธีการรับมือกับล้งทำยังไงให้เราอะชนะทุกครั้งดีลแค่ไหนยังไงก็ได้ตามใจเราอย่างเงี้ยค่ะก็จะพูดว่าหนึ่งคือเราจะต้องมีความมั่นใจของของเราก่อน
มั่นใจครับ ใช่ของเรา
เราจะต้องดูเป็นเราจะต้องแต่งขาดแล้วเราจะต้องแบบกำหนดทุกอย่างได้ก็คือทุกอย่างอยู่ในตัวเรามีความแน่นอนชัดเจนอยู่แล้ว
ใช่ครับ
สองก็คือความซื่อสัตย์ นะคะเพราะว่าเท่าที่ฟังเฮียมาเฮียก็จะบอกว่าการที่เรานับดอกสุดท้ายแล้วก็ไปตัดมาเนี่ยมันทำให้ทุเรียนเราอะแก่จริงๆเอาไปขายที่ไหนก็มั่นใจ
มั่นใจครับ
คือถ้าเป็นทุเรียนแก่จริงๆอะยังไงอะทุกคนก็อยากซื้ออยู่แล้วเนอะ
มันก็ขายได้ใช่ถึงลุงอย่างผมบอกผมเป็นว่าผมเป็นผู้ทานเนาะคนซื้อรับประทานเนี่ยแพงแต่ได้ของดีอ่ะคุณจะซื้อไหมล่ะ
เออ ซื้อ ดีกว่าว่าให้ฟรีแต่ได้ของไม่ดีมา
ของไม่ดีอะครับอย่างผมบอกผมไปเอาไปแจกพวกหรือให้ใครก็แล้วแต่เนี่ยเอาของไปให้เขาทานทั้งทีเนี่ยของไม่ดีอ่ะเขาจะโอเคไหมล่ะ
โดนด่าอีกต่างหาก ค่ะ ค่ะ
เหมือนเราไปซื้อของริมทางอ่ะไปเจอของไม่ดีแพงแต่ทานไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
เราด่าเขาไหมล่ะถ้าเราซื่อสัตย์ ต่อผู้บริโภคหรือซื่อสัตย์ต่อตัวเราเองเนี่ย
ค่ะ
ผมคิดว่าเราไปได้
อืม
เนาะบางสิ่งบางอย่างมันอยู่ที่ความซื่อสัตย์นะ
ค่ะ ค่ะอืม
แต่ถามว่าในความคิดผมอย่างที่ครูปินโอถามมาว่าตลาด มันดีไหมหรือว่าจะทำยังไงเพื่อเราจะชนะลงผมต้องบอกอย่างอันดับแรกคุณต้องมั่นใจของคุณก่อน
อืม ใช่
ว่าของคุณมีคุณภาพไหม
ค่ะ
ของคุณดีไหม
ค่ะ
อย่างลงต้องการ ABC
ค่ะ
ของคุณชัวร์ไหม
ค่ะ
อย่างผมถ้าของเราดีน่ะใครมาดูแล้ว100 คนหรืออะไร100ลงก็แล้วแต่ในเมื่อของคุณดีจริงทุกลงก็ต้องการของคุณ
แน่นอน แล้วก็ทำแบบเนี้ยมันไม่ใช่ว่าเราจะต้องวิ่งไปหา
ใช่
ใครมันมีแต่ว่าคนอื่นวิ่งเข้าหาสวน
ใช่ทุกคนจะวิ่งมาหาเราเพราะของเราได้คุณภาพ
ค่ะ
ผมก็พูดตรงๆว่าราคาคว่ำหนามของผมทุกลูกราคาเดียวอย่างปีที่แล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
บางคนถามว่าขายได้ยังไงคุณมาดูสิผมกล้าท้าคุณมาดูของก่อน
ใช่ ใช่ <chuckles> บางสวนเวลาเขาคว่ำหนามก็อยากได้ราคาเท่าสวนเพื่อนนะแต่ไม่ได้ดูหรอกว่าสวนของตัวเองเนี่ยมันมี
ใช่
AB เท่าไหร่มี C มีตกไซอะไรใหม่คือแบบขอคว่ำไปด้วย
ใช่ของผมเนี่ยผมพูดตรงๆนะ
มั่นใจมาก
มั่นใจครับผมบอกเลยว่าผมเปิดสวนขายมาปีที่แล้วก็ทั้งปีไม่รู้กี่สวนหยิบแค่หญ้าออก ราคาเดียวครับคำว่าหยิบแล้ว
อันนี้ของจริงอันนี้ของจริงที่เขาไม่ได้บอกว่าคว่ำหนามเอาหญ้าออก
อันนี้คือของจริงอ่ะพูดได้เลยเนี่ยคำว่าหยิบหญ้าออกเนี่ย คือทุกลูกหยิบแค่หญ้าเนี่ยทิ้งอย่างเดียวนอกนั้นช่างหมดราคาเดียว
ค่ะ อันนี้คือมีจริงของจริงต้อง เราต้องมั่นใจแล้วเราแบบดูของเราให้ขาดถ้าเราดูพวกนี้ขาดนะรับรองเลยว่าไม่ว่าจะไป ดีลกับโลกไหนคุณชนะแน่นอน
ใช่มันไม่มีคำว่าแพ้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างที่ผมฝากไว้แหละบางสิ่งบางอย่างเนี่ยถ้าเราไม่ซื่อสัตย์ บางสิ่งบางอย่างมันก็ไปไม่ได้ถ้าเราช่วยกันนะของนะผมคิดว่าทุกวันนี้ถามว่าทุเรียนอะราคามันถามว่าผมไม่รู้นะว่าปลายทางจะเป็นยังไงแต่อย่างน้อยๆเนี่ยถ้าเราของเรามีคุณภาพ
ค่ะ อืม ค่ะ
คนไทยเราก็ได้ยินของดี
ค่ะ ค่ะ